พี่น้อง เบิ่ง ตำทะเลมื้อนี้ ทะเลกับทะเลสุดยอดเลย ตำทะเลใส่ข้าวปุ้น แต่บ่ได้ใส่หมากหุ่ง กินนำกันจ้ะ มีปลาหมึก มีกุ้ง แซ่บแฮง กำลังกินเลย แซ่บๆ กินก่อนหน่อย นี่ผักมันนะ จะใส่มือ ตำซั่วทะเล ใช่ค่ะ สุดยอดเลย กินข้าวนำกัน แซ่บแฮง แซ่บยังบ่มีไผเท่า ตำเองแซ่บเองแซ่บ แซ่บแฮง เขาเอิ้นตำซั่วทะเล มาจ้ะ กินหน่อย แซ่บ แซ่บแฮงๆ แบบ โอ้ มันต้องเอามือพี่น้อง มันถึงแซ่บ เฮ้อ ใช้ช้อนบ่ได้ใจ แซ่บแฮงๆ